ชัยนะครับผม บรรยากาศภายในวัดบรรยากาศครั้งแรกนั้นเข้ามานะครับผม สวยมากครับ นี่ฮะบรรยากาศ ภายในโบสถ์ สวยจริงผู้ชม ไฮไลท์ด้านในอีกนะ เป็นโบสถ์ที่สวยของอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับผมประมาณ50 ปีนะครับผม อ๋อรอยพระพุทธบาทนะครับผม สุดจริงผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมนี่จุดไฮไลท์ กันต่อนะครับผมจุดอื่นนะก็คือพระธาตุ นะครับ นะ เราเดินมาถึงวัดพระธาตุหริภุญชัยแล้วนะครับผมบรรยากาศ
ทางเข้าวัดครับ
ทางเข้าวัดสวยมากท่านผู้ชมสาวก็สวยนะที่นี่นะฮะ
อ๋อ
นี่ฮะ ตอนนี้ก็มากับทีมงานอีกเหมือนกันนะผม
ฝรั่งด้วย
ฝรั่งขับรถเหรอ
ตอนนี้ก็มาถึงหน้าซุ้มประตูนะครับผมในวัด พระหริภุญชัยนะครับผม บรรยากาศภายในวัดบรรยากาศครั้งแรกนั้นเข้ามานะครับผม สวยมากครับ นี่โอ้โห สุดจริงนะผู้ชม นี่ฮะ หลังจากเรา ออกจาก โบสถ์ เดี๋ยวเราจะออกไปดู อีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับผมที่ เป็นจุดไฮไลท์อยู่หลังโบสถ์นะครับผม บรรยากาศ สวยมากผู้ชม นี่ฮะทีมงานก็ อยู่ข้างหลังโน่นนะครับผม
แบบงูยังงูอยู่ที่ไหน
ไป เดี๋ยวเรา ไปไหว้พระข้างในกันต่อนะครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับผม หลังจะเป็นโบสถ์ใหญ่ที่ฝั่งด้านโน้นก็มีข้างหลังจุดหนึ่งนะครับ สวยจริงนะผู้ชม นี่ก็จะเป็นเจดีย์สวยนะผมอยู่ข้างๆกันนะระหว่างโบสถ์กับเจดีย์ องค์เก่าแก่นะผม เนี่ย อ่ะ จะมีจุดไฮไลท์ด้านในอีกนะ เป็นโบสถ์ที่สวยของอาคารพิพิธภัณฑ์นะผมประมาณ50 ปีนะผม อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกที่เหมือนกันนะครับผม อันนี้อะไรวะ นี่อะไร อ๋อรอยพระพุทธบาทนะผม4 รอย โอ้โห สวยมากนะผม นี่ฮะบรรยากาศ สุดจริงนะผู้ชม โอ้ย ดูนะ เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมเนี่ยจุดไฮไลท์นะครับอีกที่หนึ่งนะ ทีมงานเข้าไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะเข้าอีกจุดหนึ่งครับผมเนี่ยไฮไลท์เลยนะฮะ ก็คืออาคารพิพิธภัณฑ์50 ปีครับผม ไป โอ้โห สวยจริงนะผู้ชม เป็นพิพิธภัณฑ์นะผมของเก่าแก่นะ โอ้โห สวยนะครับนี่ ว้าว เนี่ยก็ จามตลอดนะครับผม เนี่ย โอ้โหของสวยนะเนี่ย แม้กระทั่งเหรียญก็มีนะครับ เหรียญเก่านะครับ เก่าเก็บเลยนะผมเนี่ยเก่าแก่เลย นี่ มีหมดทุกสมัยครับตั้งแต่ เงินรูก็มีนะเงินฟุตดวกนะ แล้วก็ในปัจจุบันนะครับเหรียญ10เหรียญ นานาชาติก็มีนะ โอ้ เราเป็นพระพุทธรูปองค์เก่านะครับผม นี่ สวยนะครับสวยจริง โอ้โห สมัยไหนเนี่ย ฉลองศรีราชสมบัติ โอ้ย ของตกทอดโบราณนะผมเนี่ย มี2ชิ้นนะ อีกจุดหนึ่งก็มีนะครับ คล้ายกันเลย ทำได้ไงเนี่ย โอ้ จากเรา ออกจากจุดเก็บของวัตถุโบราณนะผม เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งนะผม ไม่รู้ทีมงานไปฝั่งไหนนะ แต่เราไปฝั่งนี้ดีกว่าผมเนี่ยโบสถ์อีกจุดหนึ่งนะใน วิหารพระเจ้าทันใจนะผมเนี่ย ไปครับ โอ้โห นี่ครับ มาแล้วต้องมาให้ถึงนะผม สวยจริงใช่ไหม สวยมาก จากเราออกจากพระวิหารพระเจ้าทันใจนะผม เราก็ย้อนกลับมาอีกจุดเดิมนะผมก็คือเนี่ยพระธาตุ นะครับ นะ นี่ฮะหลังจากเราไหว้พระเสร็จนะผมเดี๋ยวเราเดินทางกลับกรุงเทพกันดีกว่าครับผมในคืนนี้นะครับ